ครับพี่น้องบ่าวสิงคานเนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาตามเลขธูปของอาจารย์ลำคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมาตามเลขธูปไปเพื่อนบ้านเด้อพี่น้อง มาตามเลขธูปไปเพื่อนบ้านครับพี่น้อง เลขธูปปู่ขาวครับพี่น้อง มาตามเลขธูปปู่ขาว ตอนนี้อาจารย์เพิ่นก็ทำพิธีจุดธูปไปเรียบร้อยครับพี่น้องเนาะ ก็บ่ได้ยากเนาะ <laughs> อาจารย์ว่าออกมาตัวนี้ถืกเลย มั่นใจแล้ว เป็นไงเนาะพี่น้อง ภาพเสียงชัดบ่ มื้อนี้ก็มาตามเลขเด็ดปู่ขาว เป็นเลขธูปปู่ขาวครับพี่น้องเนาะ อาจารย์ลำได้จุดธูป
โอ้ย ว่าจังได๋ก็เข้า
โอ้
อาจารย์
ถืกเลยล่ะ
ฮะ
มันขึ้นตัวนี้แม่นเลยล่ะ
โอ้ ตอนขึ้นตัวนี้แม่นโลดอาจารย์ว่า
เก้ามาแล้ว
เก้ามาแล้ว
โอ้ โทรศัพท์ข่อยคือขาวครับมื้อนี้
อาจารย์ว่าเก้ามานี่ เลขที่สอง อาจารย์ลองทายเบิ่งว่าเลขหยัง แม่น
มื้อนี้ก็มาตามเลขธูปปู่ขาวคือเก่าครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ตามลาวของเพื่อนบ้านครับพี่น้องเนาะ เป็นเลขธูปปู่ขาว ก็ให้อาจารย์จุดธูปเสี่ยงทายให้คือเก่าครับพี่น้องเนาะ คือว่าลาวนี่เฮาสิให้อาจารย์จุดธูปเอาเนาะ เพราะว่าเรื่องรัฐบาลไทยนั้น เชือกผูกคอเฮาปล่อยไปแล้วเนาะพี่น้อง เชือกคอปล่อยออกไปแล้ว ส่วนลาวพัฒนานี่เฮาให้อาจารย์จุดธูปให้อย่างเดียว เป็นเพื่อนบ้านเนาะพี่น้องเฮา เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปในกันครับพี่น้อง ว่าอาจารย์จะได้เลขธูปตัวใดเนาะมื้อนี้ ไปเพื่อนบ้าน ไปลาวพัฒนาของมื้อนี้ครับพี่น้องเนาะ รู้สึกว่าเข้ามาแล้วก็หลายงวดอยู่พี่น้องเนาะ เพียงแต่ขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่งเนาะพี่น้อง ขึ้นแต้มหนึ่งลงแต้มหนึ่งครับพี่น้อง วันนี้เอฟซีเพิ่นก็จับตัวเลขได้เนาะ ว่าตัวเลขมันต้องขึ้นต้องลง เอฟซีเพิ่นก็เลยตามขึ้นตามลง เพิ่นก็โชคดี มื้อนี้ก็เลยเพิ่นให้มาขออีกครับพี่น้องเนาะ ให้มาขอ หรือมาจุดธูปขอเลขเด็ดปู่ขาวอีกครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้มาขอให้แล้วเด้อพี่น้องเอฟซีบ่าวสิงคาน ได้จุดธูปขอให้แล้วเนาะ มื้อนี้เอฟซีบางท่านเพิ่นก็ซื้อขึ้นซื้อลงเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ถืก เพิ่นก็ให้มาตามใหม่ๆ เนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้อาจารย์ว่าบ่ให้ซื้อขึ้นซื้อลงเลย ให้เป๊ะเลยว่าซั่นครับพี่น้อง มั่นใจ เอาสิพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งเลขธูปนำกันดีกว่าเนาะ ว่าสิได้ตัวใดครับพี่น้องมื้อนี้ เป็นไดเนาะ เอฟซีบ่าวเชียงคาน ภาพเสียงชัดแจ๋วบ่ครับพี่น้องเนาะ
901 904 ว่าซั่น
ฮะ
ฮะ
90 มาแล้วครับพี่น้อง ปาน 90 ตัวนี้
90 พีจีบอกว่า 901 904 เนาะ ของแท้
90
มื้อแอดไปถ่าย
FC บ่าวเชียงคานก็ใจเย็นๆ เด้อ
โอ้ย แอดบ่ได้เอาขาตั้งกล้องลงจากรถไปถ่าย ถ่ายเลขธูปบ่เห็นตัวเลข แหม FC คอมเมนต์ด่าว่าซั่น
เดี๋ยวค่อยเบิ่งเลขธูปจักหน่อย ให้บ่าวที่ถ่ายไปก่อน
บอกว่า 903 เอาละ ความเห็นเริ่มจะ
จังใดก็สิใหญ่
แตกต่างกันแล้ว มาลุ้นกันเนาะ
90 งามจังว่าเนาะ
901 904 903 นี่ผู้ใดสิทายถูก
วันศุกร์ เก้ามา
วันศุกร์เนี่ยจริงๆ เด่น 1
เด่น 1 คือความจะว่า
พีบีบอกว่า 900 อาจารย์ลำก็ใส่สุดบ่หนาสูหน้าบ่ได้
บ่สูนหน้า บ่มี
อีหยังเนี่ยครับ
แต่ว่าอาจารย์ใส่เสื้อสีแดงมื้อนี้เป็นสิริมงคลแดงหมาน อาจารย์มั่นใจกับตัวเลขมื้อนี้เด้อพี่น้อง
906 ว่าซั่น เลือกถือ แต่ให้แอดมักเนี่ย แอดมัก 907
ว่าถือ
แม่นความพ่อใหญ่ที่บ่จัก เริ่มโผล่มานิดนึงแล้ว
โผล่มา โอ้ย
มื้อนี้นี่เฮาตามเลขธูปไปเมืองลาว
905 ว่าซั่น
ไปเมืองลาวเนาะ
อันนี้แนวทางของเพื่อนบ้านเนาะ คุณอะไรนี่
ส่วนเลขรัฐบาลไทยนั่น อาจารย์ได้ลงทำพิธีขอไปแล้วเนาะพี่น้อง เสือกผูกคอ ได้ทำพิธีขอไปแล้วพี่น้อง
แหลมแล้ว
ได้ทำพิธีขอไปแล้ว
เลขบ่ชัดวะ
ขอไปแล้วเนาะพี่น้อง
เลขศูนย์อีก
ครับ
บ่แม่น
อยากรู้ตัวเลขก็ต้องเข้าไปเบิ่งในคลิปของบ่าวเชียงคานครับพี่น้องเนาะ ถ้าอยากรู้ตัวเลขก็ต้องเข้าไปดูในคลิปบ่าวเชียงคานครับพี่น้องเฮา เพราะว่าผมเองบ่าวเชียงคานก็ลงคลิปไปแล้วเนาะ เสือกผูกคอเนาะ ได้ 2 มื้อแล้วครับพี่น้อง ตัวเลขก็ได้ไปแล้วเนาะ ก็เข้าไปเบิ่งในคลิปครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาตามเพื่อนบ้านหรือตามลาวพัฒนาของอาจารย์ ก็เป็นเลขธูปครับพี่น้องเนาะ คือสิบ่ได้ลงเอาแบบทุกรอบ ให้เพิ่นจุดธูปให้อย่างเดียวครับพี่น้อง เพื่อบ่ให้ FC สับสนกับตัวเลขเสือกผูกคอเนาะ เดี๋ยวเราไปเฮ็ดแนวอื่น มันสิไปสับสนกับตัวเลขเสือกผูกคอ จะได้ FC สับสน เลขเสือกผูกคอนี่ครับ ไปรัฐบาลไทยอย่างเดียวครับพี่น้องเนาะ รัฐบาลไทยอย่างเดียว อันผู้ใดมักไทย อันไผมักไทยค่อยไปตามไทยครับพี่น้องเนาะ
โอ้ย มันละบาด
<laughs> 908 908 บ่ โอ้ อาจารย์ฝันดีพร้อม 908 908 เป็นไดเนาะ เอฟซีบ่าวเชียงคานเนาะ
เลขงามนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่ง
ภาพเสียงชัดบ่เนาะ
เลขลาวมันออกแบบนี้บ่
908
ศูนย์บ่ได้ออกด้นแล้วได้เนาะ คุณอิหยังดอกภาษาอังกฤษนี่แอดพยายามอ่านอยู่
เดี๋ยวจักหน่อยเข้าคอยเบิ่งเลขธูปพี่น้องถ่ายๆ เนาะ ให้บ่าวที่ถ่ายไปก่อน
เป็นหยัง
มันซูมบ่ได้
ซูมบ่ได้
<laughs> มันซูมบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวให้บ่าวที่ถ่ายไปก่อน โอ้ เบิ่งเลขเกณฑ์พร้อม เออ
08
มีบ่ 98 นั่น นี่เลขเกณฑ์เจ้านี่มีบ่ 98
บ่แม่น เลขกำลังวันนี่
บ่ วันอันเนี้ย วันศุกร์
วันศุกร์
นี่เด้ วันศุกร์ก็มี 8 80 ยังสิบ่มีนี่ นี่ 80 นี่ นี่ เออ กำลังวัน 80 ก็มีอยู่
ใส่แล้ว
โอ้ เจ้าใหญ่โพด
วันศุกร์
วันศุกร์
นะครับท่านผู้ชม
นั่นเลข
วันศุกร์นี่แอดที่เน้นอยู่ที่
908 ครับ
81 นะครับท่านผู้ชม แอดที่เน้นที่ 81 นะ 4181 นะครับ 418 หรือว่า 841
ลองเบิ่งครับ ลองเบิ่ง
นะครับ ที่เพิ่นอันนี้มาเนี่ยเน้นสุดคือ 81 นั่นแหละ 80 ก็มีนะครับ อยู่ตรงนี้ 80 ก็มีเนาะ อันนี้ให้เบิ่งซื่อๆ ดอก
ของแท้เลย
ของแท้ ธูปแตกแล้วว่าซั่นเนาะ
ฮะ ธูปแตกแล้ว โอ้ย ว่าที่ ให้เบิ่งแหน่
แตกเก้า เก้ามาแท้
ธูปแตกแล้ว ยังบ่ทันได้เอฟซีเบิ่งอยู่ โอ้ ธูปแตก
เจ้าบ่ทันได้เบิ่งบ่
บ่แล้ว ออกก่อน ออกก่อน
โอ้ย ธูปแตก
ให้เบิ่งนำแหน่ โอ้ย ธูปก็แตกแล้ว
โอ้ย เลขเก้าแตกเลยว่ะ
เลขเก้าแตก
โอ้ เลขเก้าแตกพี่น้อง โอ้ เก้ามาแน่นอน
ตัวโทรศัพท์ผมมันมาตรฐาน
พี่น้อง พี่น้อง
เก้าแตกแล้ว
เก้าแตก โอ้ย บ่ทันได้เบิ่งอยู่ เดี๋ยวซูมก่อน ซูมก่อน
908 นะครับท่านผู้ชม
เอานี่พี่น้อง เลขธูปมาแล้วนะ เก้าแตก เก้าแตก
908 หรือว่า 918 ว่างวดที่แล้วก็แม่นคักเลยล่ะ ตรง
908
เก้านี่มันล่างไปแล้ว มันคล้ายๆ ว่าตีถิ่มไปแล้ว
ตีถิ่มเด้อ
08
08 บ่
08 18 นี่แหละ
แต่อย่าลืมเด้อพี่น้อง 9 กับ 6 ตัวเดียวกันเด้
บ่แม่น หันหัวหันหาง
หันหัวหันหางเอาแน่เด้อ เลขเก้านั่นเด้อ หันเอาแน่พี่น้อง หันเป็น
แคปหน้าจอไว้นะครับท่านผู้ชม นะครับ เพราะว่า
หันเอา 609 ก็ได้ โอ้ย 608 ก็ได้
809 908 นะครับ หรือว่า 806 608
เออ 806 608 908 809
ทุกคนเนาะนะครับ เดี๋ยว
ประมาณนั้นพี่น้อง เพราะว่าส่วนมากเก้านี่มันสิตีลังกาให้เฮาเห็นตลอดเนาะ
แม่น เก้ากับหกนี่ให้เห็นตลอด แต่ว่าหนึ่งนี่ก็บ่ค่อยเห็นเนาะ ธูปแตกแล้วว่าซั่น
ธูปแตกแล้วพี่น้อง เห็นภาพชัดบ่พี่น้อง
เนาะ
ครับ <laughs> พอที่หนีไปแล้ว <laughs> เอาปังๆ เด้อปู่มื้อนี้ โอ้ ลูกปู่ว่าลูกหลานมาเสียงแซวแฮงแท้แล้วนี่ 908 608 ครับพี่น้องเนาะ 908 608 มื้อนี้เพื่อนบ้านลาวพัฒนาครับพี่น้องเนาะ 908 608 ประมาณนั้นครับพี่น้อง วันนี้ก็มาตามแนวทางเลขเด็ดปู่ขาวไลฟ์สดนำแน่เนาะพี่น้องเฮามื้อนี้ นะ ปังๆ กันทุกคนครับพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิลงไลฟ์ก่อนเนาะพี่น้องเฮา เห็นตัวเลขแล้วก็สิลงไลฟ์ก่อนเนาะ